สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูมันนี่อีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่ากิจกรรมท่าโยคะสำหรับเด็กค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะท่าต้นไม้ ให้เด็กๆยืนตรง จากนั้นให้เด็กๆพนมมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วเอามือมาประกบกันนะคะ จากนั้นก็ยกขาขวาขึ้นค่ะ แล้วก็ค้างไว้นะคะ นับ หนึ่งถึงห้า พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆลดเท้าขวาลงชิดกับเท้าซ้าย จากนั้นเรามาเปลี่ยน เท้ากันนะคะ เรามายกอีกฝั่งหนึ่งขึ้น ก็คือเท้าซ้ายนั่นเอง นับ หนึ่งถึงห้า พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่าที่สองนะคะ ท่านกบิน ให้เด็กๆยืนตรง จากนั้นกางแขนสองข้างออก แล้วก็เหยียดเท้าขวาไปข้างหลัง แล้วก็โน้มไปข้างหน้า นับ หนึ่งถึงห้า พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นกลับมาในท่าที่ยืนตรงนะคะ จากนั้นเด็กๆก็สลับเท้าเป็นเท้าซ้าย โน้มเท้าซ้ายขึ้นนะคะ เหยียดไปข้างหลัง แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราไปดูท่าที่สามกันเลยค่ะ ท่าที่สาม ท่าพระจันทร์เสี้ยว ให้เด็กๆกางขาออกนิดนึงนะคะ จากนั้นให้ชูมือสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ นำมือมาประกบกันในท่าไหว้ แล้วจากนั้นให้เด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆโน้มตัวไปทางขวาก่อนนะคะ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมายืนในท่าตรงนะคะ จากนั้นโน้มไปทางด้านซ้ายค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สำหรับเด็กๆคนไหนที่ได้ลองทำแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูมุก คุณครูมันนี่ และเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมกลางแจ้งของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย